ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นวัตกรรมภายใต้โครงการ IFTE ปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านสำโรง โปรแกรมการ์ดรู้ทางเลือกสร้างทางฝัน เพื่อแนะแนวทางสำหรับนักเรียน Coaching ปัจจุบันการแนะแนวการศึกษาและอาชีพสำหรับนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เยาวชนเข้าใจตนเอง และกำหนดเส้นทางอนาคตได้อย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านสำโรงจึงได้พัฒนานวัตกรรมโปรแกรมการ์ดรู้ทางเลือกสร้างทางฝัน เพื่อใช้ในการ coaching ช่วยให้นักเรียนค้นหาตนเอง วางแผนอนาคต และพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ จากการสำรวจพบว่านักเรียนหลายคนยังไม่รู้จักตนเอง ขาดทักษะการวางแผนการเรียนและอาชีพ ทำให้ขาดแรงบันดาลใจและทิศทางที่ชัดเจน ดังนั้น โรงเรียนบ้านสำโรงจึงริเริ่มโครงการนี้เพื่อพัฒนาระบบแนะแนวที่ตอบโจทย์ผู้เรียนรายบุคคล ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้จักตนเอง และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถวางแผนการเรียนและอาชีพได้ 3. เพื่อพัฒนานวัตกรรมโปรแกรมการ์ดเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมแนะแนวด้วยโปรแกรมนี้ กรอบแนวคิดในการพัฒนา โดยใช้แนวทางการโค้ชแบบ GROW Model ของเซอร์จอห์นวิทมอร์เป็นโครงหลักของการดำเนินงาน ร่วมกับการใช้สื่อการสำรวจตนเองที่พัฒนา โดยอิงจากทฤษฎีมนุษยนิยมของคาร์ล โรเจอร์ส ทฤษฎีบุคลิกภาพของฮอลแลนด์ ทฤษฎี X Model และแนวคิด Active Learning ขั้นตอนการดำเนินงานครอบคลุมตั้งแต่การสำรวจข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน การใช้การ์ดเพื่อค้นหาความถนัด ความสนใจ และบุคลิกภาพ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรมประมวลผล และการให้คำแนะนำด้านการเรียนต่อและอาชีพที่เหมาะสม องค์ประกอบของนวัตกรรม โปรแกรมการ์ดรู้ทางเลือกสร้างทางฝัน นวัตกรรมชุดนี้ประกอบด้วยสื่อและเครื่องมือที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถรู้จักตนเองเชื่อมโยงตนเองกับอาชีพที่เหมาะสม และวางแผนการศึกษาต่อได้อย่างมีเป้าหมาย โดยมีองค์ประกอบหลัก2ส่วน ดังนี้ 1. ชุดการ์ดแนะแนว ประกอบด้วยการ์ด4หมวดหมู่หลักได้แก่ 1.1 การ์ดบุคลิกภาพ สะท้อนลักษณะนิสัยพื้นฐาน เช่นเป็นผู้นำสุภาพอ่อนโยน กล้าคิด เพื่อเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อม การทำงานที่เหมาะสมกับบุคลิกนั้นๆ ประกอบด้วยการ์ดจำนวน 17 ใบ 1.2 การ์ดความถนัด แสดงทักษะหรือความสามารถที่โดดเด่น เช่น ถนัดคำนวณ ถนัดภาษา ถนัดศิลปะและอื่นๆ เพื่อระบุจุดแข็งที่สามารถนำไปต่อยอดสู่อาชีพได้ ประกอบด้วยการ์ดจำนวน 13 ใบ 1.3 การ์ดความสนใจ สะท้อนสิ่งที่ผู้เรียนรู้สึกสนุก อยากเรียนรู้หรือลงมือทำ เช่นสนใจธรรมชาติ ชอบเทคโนโลยีและอื่นๆ เพื่อเปิดแนวทางสู่สาขาอาชีพที่ตรงกับแรงจูงใจภายใน ประกอบด้วยการ์ดจำนวน 14 ใบ 1.4 การ์ดรูปแบบชีวิตที่ต้องการ แสดงแนวทางชีวิตที่นักเรียนอยากมี เช่นอยากทำงานเงียบๆ อยากมีเวลาให้ครอบครัว อยากมีชื่อเสียงและอื่นๆ เพื่อให้การเลือกอาชีพเชื่อมโยงกับค่านิยมชีวิต ประกอบด้วยการ์ดจำนวน 15 ใบ วิธีการดำเนินงาน 1. ออกแบบและพัฒนาโปรแกรมการ์ด รู้ทางเลือกสร้างทางฝัน 2. จัดทำแผนการจัดกิจกรรมแนะแนว 2 ชั่วโมง 3. ดำเนินการจัดกิจกรรมการแนะแนว โดยใช้รูปแบบการโค้ด GROW Model 4. นักเรียนเลือกการ์ด4หมวดหมู่ หมวดหมู่ละ 1-3 ใบ จากนั้นเข้าโปรแกรมประมวลผลเพื่อให้ได้อาชีพที่เหมาะสมกับนักเรียนออกมา 5. ให้นักเรียนทำแบบบันทึกการเลือกการ์ดและวางแผนการศึกษาต่อ 6. ใช้เครื่องมือวัดผลได้แก่แบบบันทึก ผลลัพธ์จากโปรแกรมและแบบสอบถามความพึงพอใจ 7. วิเคราะห์ข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานและค่าร้อยละ คู่มือการใช้งานโปรแกรม 1. เปิดโปรแกรมที่ครูแนะแนวได้จัดเตรียมไว้ 2. ลงทะเบียนสั้นๆ ชื่อนามสกุล ระดับการศึกษา สถานศึกษา 3. เลือกการ์ดในแต่ละหมวด กดเลือกได้หลายใบ แนะนำไม่ควรเกิน 3 ใบต่อหมวด 4. เริ่มวิเคราะห์ กดปุ่มวิเคราะห์อาชีพที่เหมาะสม ระบบจะคำนวณและแสดง รายการอาชีพ เรียงตามเปอร์เซ็นต์ความเหมาะสม 5. แตะคลิกอาชีพที่สนใจ จะมีหน้าต่างรายละเอียดขึ้นมา คำอธิบายลักษณะงานโดยสังเขป หน้าที่งาน คุณลักษณะเด่น สายงานย่อย การศึกษา ทักษะที่ควรมี 6. ปรับตัวเลือกแล้ววิเคราะห์ใหม่ ให้กลับไปเพิ่มลดการ์ดในแต่ละหมวด สำหรับผู้เล่นที่เลือกผิด กดวิเคราะห์อาชีพอีกครั้ง รายการจะอัปเดตอัตโนมัติ 7. เริ่มต้นใหม่ ผู้เล่นคนใหม่ มาใช้งานโปรแกรมต่อหรือแก้แสดงผล กด Refresh หน้าเว็บเพื่อเริ่มใหม่ได้ทันที ฟังก์ชันสำหรับครูแนะแนว โปรแกรมมีฟังก์ชันที่ต้องใช้ รหัสผ่าน เพื่อให้ครูแนะแนวเข้าไปดู จะมีขั้นตอนและการใช้งาน เพื่อให้เฉพาะครูแนะแนวหรือผู้ดูแลระบบสามารถเข้าถึงข้อมูลผลลัพธ์การวิเคราะห์ของนักเรียน สถิติรวม หรือการตั้งค่าภายในระบบ ป้องกันไม่ให้นักเรียนหรือบุคคลทั่วไปเข้าไปดูหรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล รหัสผ่านคือ 1 2 3 4 5 6 หลังจากเข้าสู่ระบบครูแนะแนวจะปรากฏเมนูพิเศษ ระบบการให้คะแนนในการคำนวณหาอาชีพที่เหมาะสมตามการ์ดตัวเลือก ดูผลลัพธ์รายบุคคลของนักเรียน ดาวน์โหลดรายงานเป็นไฟล์ Excel และในระบบครูแนะแนวจะมีฟังก์ชันการจำลองในการเลือกการ์ดแต่ละหมวด เพื่อนำไปสู่อาชีพแบบเจาะจง ของในอาชีพทั้งหมด 50 อาชีพ การจำลองจะบอกค่าคะแนนตัวเลือกการ์ดทั้งหมดมีค่าคะแนนเท่าใด คำนวณตามสูตรจะได้ค่าความเหมาะสมของอาชีพนั้นๆ ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนรู้จักตนเอง และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนอยู่ในระดับดีมาก 2. ความสามารถในการวางแผนการเรียนและอาชีพเพิ่มขึ้นร้อยละ 82.29 3. ประสิทธิภาพของโปรแกรมอยู่ที่ 82.43/82.29 ตามเกณฑ์ 80 80 4. นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดต่อการใช้โปรแกรมการ์ดรู้ทางเลือกสร้างทางฝัน มีการขยายผลและเผยแพร่นวัตกรรมในหลากหลายช่องทางอาทิ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับคณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรงผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น Line Facebook YouTube เป็นต้น มีการเผยแพร่นวัตกรรมในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนพระธาตุปรางกู่ ทั้งในรูปแบบการเข้าแนะแนวสาธิตการใช้งานนวัตกรรม และมอบคู่มือการใช้นวัตกรรมให้กับโรงเรียน สร้างเครือข่ายครูแนะแนวในการให้คำปรึกษา สะท้อนผลของการใช้นวัตกรรม และพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ สร้างลิงก์และ QR Code เพื่อง่ายและสะดวกต่อการใช้งานโปรแกรมจากอุปกรณ์ดิจิทัลได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังมีการขอความอนุเคราะห์ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 4 ต้นสังกัด เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผลนวัตกรรมไปยังโรงเรียนอื่นๆ ในเขตพื้นที่การศึกษา มีการเผยแพร่ในระดับจังหวัด ผ่านการจัดนิทรรศการในงาน 8 ปีแห่งการบูรณาการสานพลังปฏิวัติการศึกษา พัฒนาคนขอนแก่นอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านสำโรงยังคงมุ่งมั่น และพัฒนานวัตกรรมเพื่ออนาคตของนักเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อคุณรู้ทางเลือก คุณก็จะสามารถสร้างทางฝันได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณครับ